พ้ออยู่พี้มื้อนี้
เพิ่นเอาหมากหุ่งมาให้
ได้หมากหุ่งเนาะ
บ่แสน โดย
โธ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ หลอดไฟเพิ่นนี่ก็เคลื่อนที่ตลอดเลยนี่เนาะ
อันแบบว่า ปิ่นทาง ปิ่นหน้าเข้ามาแล้วมันหุ่งมาจังซี่นะ ให้มันหุ่งไปจังซั่น พอได้เหลียวเห็นจังซี่นะ โดย
เนาะ สวนมันเพิ่นงามคักอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ งามคักอีหลี เพราะว่ามันเป็นดินดงพี่น้องเอ้ย เขตนี้เนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กะเข้ามาหาทางเอื้อยหล้าเพิ่นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่มื้อเข้ามาแจ้งข่าวดีเพิ่นมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ยังบ่ทันได้เข้ามาเลยเนาะ ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันคานแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ใกล้สิฮอดมื้อนัดเพิ่นมาส่งเสาแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าวันเสาร์หรือว่าวันศุกร์เนี่ย วันศุกร์หรือว่าวันเสาร์เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสิมาส่งเสาให้เนาะ โธ่ โอ้ ถ่านเพิ่นก็มาอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย จนสิเบิดแล้วเนาะ ยังเหลือน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย มารอบนั้นน่ะเพิ่นกำลังเก็บฟืน เรียงฟืนพี่น้องเอ้ย โธ่ เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่มีมือนบพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้เต็มหมดแล้วนี่ <laughs> เนาะ ถือได้อยู่ได้กินมาต้อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เอา ถ่านเพิ่นก็งามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีฮ่มพอดีเลย หม่องถ่านเพิ่นนี่ก็ได้ คือมาฮ้อนมาเอ้าแท้อันนี้เนาะ <laughs> ฮ้อนเด้เนาะ สบายดีเด้อ เอ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ มาอยู่เทิงพี้มื้อนี้เนาะ พ้ออยู่พี้มื้อนี้ เอ้า
เพิ่นเอาหมากหุ่งมาให้
ได้หมากหุ่งเนาะ
บ่แสน โดย
โธ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ หลอดไฟเพิ่นนี่ก็เคลื่อนที่ตลอดเลยนี่เนาะ
อันแบบว่า ปิ่นทาง ปิ่นหน้าเข้ามาแล้วมันหุ่งมาจังซี่นะ ให้มันหุ่งไปจังซั่น พอได้เหลียวเห็นจังซี่นะ เห็นน้ำ มันแดด
เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ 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 บ่แซงกะพี่น้องเอ้ย ขาลอยได้เด้นี่
หิวข้าวบ่
โดย
หิวข้าวบ่
ซื้อข้าวต้มขนมมาต้อนให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอ้า นี่เด้ลูก หำบ่คือนาง หำ
อันนั้นแม่ หำ หำ เด้อ
โดย โอ้ยเนาะ สาวฝนเพิ่นเฮ็ดหยังแค่ซุมื้อนี้
ขอบใจ
เอาลูก ขายเครื่อง
เอาลูก ขายเครื่องหยังละบาดนี้เนาะ อ๋อ ขายห่อส้มห่อแซว ไปแบบว่าเฮารับไปขาย เลาะขายบ่ โอ้ เฮ็ดส้มเองเลย เพิ่นมีสูตรเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ้ายหยังเอ่ย
ขายห่อส้มห่อแซว โดย เฮ็ดเองได้ว่า แม่น บ่ได้มีเวลาก็เฮ็ดส้มขาย บ่ได้มีเวลาก็ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่เฮือนซั่นแหละ
คือว่าได้เฮือนชานก็
อ่อนเนาะ
เฮือนชานก็แล้วทั่วเบิดแหละเนาะ
โดย จักสิไปไส คือว่าซี่แหละเนาะ บ่แซน เฮาก็เฮ็ดอยู่นำเฮือนนำซานอีหยังว่าดีว่า
อยู่ก็ เฮ้อ งัวเข้าบ่ งัวเข้ามา ปิดประตู งัวแบบว่าเขาเจ้าปล่อยไว้บ่นี่
ปล่อยได้
เขาเลี้ยงแล้วเขาก็ปล่อยจังซี่นะ
เอ้าเนาะ มื้อนี้ฝนสิตกอีกบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อยู่
ฝนตกห้ำเตาเวลาแล้วเนาะ
โดย
ให้มันแจบบ่
ให้มันแจบ จังบ่ได้หวดเองเนาะ
แม่น กันฝนตกก็สิปะโลดนะ ให้มันอันนี้เลย
ให้มันแจบเลยเด้อเนาะ หาได้จักสอบแล้วมื้อนี้
โดย หาก็ได้เด้ หาก็ได้สอบหนึ่งกับครึ่ง
หาก็ได้สอบหนึ่งกับครึ่งเนาะ โดย มีไผแน่เข้ามาหาแล้วมื้อนี้
ยังบ่ทันได้มี โดย
ยังบ่ทันได้มีบ่ จะได้เสี่ยวบ่ได้มาหาบ่มื้อนี้
บ่ <laughs> บ่เห็น
นึกว่าเพิ่นมาเล่นนำเนาะ แต่ว่ามาเช็คเบิ่งคอมเมนต์อีก
บ่ โอ้ยเนาะ ก็บ่ได้อ่านให้ฟังดอก บ่แซนเอ้ย ขี้คร้านอยากลำไรกับมัน มันถามเสี่ยว อันเขาคอมเมนต์ดีอยู่บ่ เออ ดี ดี คลิปมึงน่ะดีก็ดีแล้ว อุตสาเอ้ย เพิ่นย้องเบิดประเทศก็ว่าซี่เนาะ คนไทยน่ะ FC คนไทยน่ะ เพิ่นย้องโตน่ะเบิดประเทศ ว่าโตน่ะสะอาด ดุขยันจังซี่หั้นนะ เฮาก็บ่ได้เว้าอีหยังดอกในนี่จังซี่นะ มีแต่บอก
คอมเมนต์ลาวน่ะ พี่น้องเอ้ย ที่ผ่านมาน่ะกะ มันคือเว้าแหละ มันก็มีทั้งดีทั้งบ่ดีแหละเนาะ ปะปนกันมาแหละเนาะ แม่น แต่เฮาสิมาอคติกับคอมเมนต์เดียวบ่ได้เนาะ พี่น้องเอ้ย กะบอกเพิ่นแล้วเมื่อวานนี้ เจ้าอย่าไปถือสาว่า
แม่น ก็คือเอื้อยก็คือกันหั้นแหละ ก็มีคือกัน เป็นหยังสิบ่มี เฮาบ่สนใจก็แล้ว เพิ่นบ่ได้ซอยเฮา ผู้เพิ่นซอยเฮาน่ะต่างหากจังซี่นะ เพิ่นเว้าไปก็เว้าไปโลด
โอ้ย ก็มีคือกัน มีคนฮักก็ต้องมีคน ไปหาเพิ่นเมื่อวานนี่ เพิ่นก็ โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย <laughs> ตะล่มตะลายอยู่เมื่อวานนี้
แบบเนาะ จักแนวใด
<laughs> แม่อุษาเอ้ยว่า ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ.
<laughs> ປະສາດມັນຂຶ້ນ.
ໂອ້ຍ
ປະສາດຂຶ້ນບໍ່ວານນີ້.
ກໍເລີຍວ່າ ເອົາ ປ່ອຍໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍແລ້ວໄປ ບາດນີ້ມີແຕ່ເຮົາເລີ່ມຕົ້ນໃໝ່.
ແມ່ນ.
<laughs> ມີວຽກມີງານກໍ ເອົາ ມີໂອກາດຈັ່ງເຂົ້າໄປຢ້ຽມໄປຢາມເພິ່ນບາດນີ້.
ແມ່ນ. ບໍ່ໃຫ້ເຂົາມາຖ່າຍໄດ້ລູກເອີຍ ວ່າ ເອົ້າ ເປັນອີສັງ.
ພີ່ນ້ອງ ມາ ມັນກະມີທຸກຄົນນັ້ນແຫຼະເນາະເອີຍເນາະ.
ກະແມ່ນ ກະມີຄູ່ເຄສຫັ້ນແຫຼະ ບ່າວແສນເອີຍ ບໍ່ມີດອກວ່າຊິບໍ່ມີເຄສໃດ ກະແມ່ນບໍ່ ບໍ່ຫຼາຍ ບໍ່ຄຳໜຶ່ງກະສອງຄຳນີ້ ເພິ່ນເວົ້າໃຫ້ເຮົາກະຢ່າ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍເຮົາ ຜູ້ເພິ່ນຊ່ອຍເຮົາຫັ້ນຕ່າງຫາກຫັ້ນນະ. ກະຢ່າໄປເວົ້າໃຫ້ເພິ່ນ. ນັ້ນແຫຼະ ຄືມື້ວານນີ້ກະຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ບ່າວແສນ ກະແມ່ຢູ່ເມືອງນອກພຸ້ນໄດ໋ ເວົ້າໃຫ້ເອື້ອຍ ຊິເວົ້າເພິ່ນເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ ຜູ້ເພິ່ນຊ່ອຍເຮົາກໍຕ່າງຫາກ ກະຢ່າແລ້ວ ຊິເປັນຫຍັງ ເວົ້າກໍເວົ້າແຫຼະ. ແມ່ນ.
ຕິເພິ່ນກໍເພິ່ນບອກເພິ່ນສອນ.
ແມ່ນ ຄັນເພິ່ນຕິເຮົາມາຈັ່ງຊັ້ນ ເຮົາຄິດໃນໃຈເຮົາ ເຮົາເປັນຄືເພິ່ນເວົ້າ ແລ້ວເຮົາກໍປ່ຽນຈັ່ງຊີ້ນະ. ກໍຢ່າໄປເວົ້າອອກສື່ຈັ່ງຊັ້ນຫັ້ນນະ ມັນຈະພັງແບບເຮົາເບິ່ງກໍບໍ່ ມັນບໍ່ຄັກຫັ້ນນະ ບ່າວແສນ ແບບເກງໃຈເພິ່ນຜູ້ຊ່ອຍເຮົາມາພຸ້ນ ບ່າວແສນເອີຍ. ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນວ່າ FC ແຕ່ລະຄົນນະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍເຮົາດອກ ມີແຕ່ຄອມເມັນຊື່ໆດອກຫັ້ນນະ ກໍມັນຕ້ອງມີຄູ່ເຄສ.
ຄືເພິ່ນ ຄືເວົ້າແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ຄືທ່ານໃດເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍ ເພິ່ນກໍຄອມເມັນມາ ໂດຍ ເນາະ ຕິເຕືອນ ຫຼືວ່າໃຫ້ກຳລັງໃຈ ກໍ ໂດຍ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເຮົາກໍເນາະ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດນະ ວ່ານີ້
ກະໄດ້ອັນ ຈັກຄລິບໃດເນາະ ເພິ່ນວ່າສາວຫຼ້າຫັ້ນບໍ່ວ່າຕິ ໄດ້ເບິດຄູ່ຢ່າງ ແບບອຸສາແລ້ວຊິມາເປັນຄືອຸສາ. ສາທຸ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ <laughs> ຂໍໃຫ້ຈົບງາມໆ ບ່າວແສນເອີຍ.
ແຕ່ວ່າເວົ້າໄປ ໂອ້ຍເນາະ ຄືເລີ່ມຕອນຈົບແລ້ວບາດນີ້ວ່າ
<laughs>
ຄືເລີ່ມຕອນຈົບແລ້ວແມ່ອຸສາບາດນີ້ວ່າ.
ນັ້ນແຫຼະວ່າມາຄິດວ່າ ໂອ້ຍ ດີ
ທີ່ຜ່ານມາດີມາຕະຫຼອດເດ້.
ແມ່ນ.
ລາວກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍວ່າເອົາ ລາວກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍວ່າຊິມາເວົ້າວ່າ ນັ້ນນີ້ ລາວກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍເວົ້າດອກເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢ່າງທີ່ຜ່ານມາຫັ້ນນະ ເອົາໄປມາ ຈັ່ງວ່າເຮົາມານັ່ງເວົ້າພື້ນເຮົາແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
<laughs> ເອົ້າ ກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າພື້ນ ເວົ້າຄວາມຈິງ
ເນາະ ເວົ້າຕາມທີ່ເລື່ອງມັນເກີດເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕາມເລື່ອງມັນເກີດໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍເວົ້າຕາມເຫດຕາມຜົນທີ່ມັນເກີດຂຶ້ນມາເນາະ. ແມ່ນ. ເຮົາກໍຢາກເວົ້າອະທິບາຍໃຫ້ເຂົ້າໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ. ຄັນເພິ່ນຜູ້ຊ່ອຍເຮົາມາ ເພິ່ນບໍ່ເວົ້າດອກແບບນັ້ນຫັ້ນນະ. ຄັນເພິ່ນເວົ້າ ເພິ່ນຊິຊ່ອຍເຮົາມາເຮັດຫຍັງ ແມ່ນລະວະ.
<laughs> ຄືລາວເອງກໍມີທັງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ຊ່ອຍມາ ໂດຍຕະຫຼອດ ໄລ່ເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະເຮົາກໍໃຫ້ເກງໃຈຜູ້ເພິ່ນຊ່ອຍແດ່ເນາະ.
ໂດຍ. ເວົ້າຫຍັງກໍເກງໃຈຜູ້ເພິ່ນຊ່ອຍເຮົາຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນເບິດນຳເຮົາບໍ່ແມ່ນນ້ອຍ ແມ່ນ.
ເນາະ.
ກະຄຳເວົ້າພໍສ່ຳນັ້ນກໍຢ່າໄປຖືສາ ຫຼືວ່າຄົນອື່ນເວົ້າໃຫ້ຟັງ ເຮົາກໍຕ້ອງປ່ຽນຫັ້ນນະ ບ່າວແສນ.
ຜູ້ເພິ່ນ ຄືເວົ້າແຫຼະເນາະ ມີຜູ້ຫວັງດີກັບຜູ້ບໍ່ຫວັງດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ມັນກະປະປົນກັນໄປ. ແມ່ນ. ເຮົາ ເມື່ອເຮົາຮັບຮູ້ ເຮົາກໍຕ້ອງມີສະຕິ ແມ່ນ ວ່າມັນເຫດຜົນແບບໃດຊີ້ນະ. ໂດຍ. ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິໄປຟັງທາງຝ່າຍເສຍເນາະ.
ໂດຍ.
ບາງເທື່ອ ອ້າວ ຜູ້ເຫັນເຈົ້າໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ ເພິ່ນໄປເວົ້າວ່າຊັ້ນໂລດ ເຫັນເຈົ້າໄດ້ຫຼາຍເນາະ ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ ໂດຍ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງກໍໄດ້ເບິດແຫຼະບາດນີ້.
ໂດຍ.
ກໍຕ້ອງ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລະວັງນຳ ຄືທາງແມ່ອຸດສາກະ
ຫຼາຍຄອມເມັນກໍ ເອື້ອຍກໍອ່ານເຫັນຢູ່ ແບບວ່າເພິ່ນກໍເວົ້າ
ຄືທາງເອື້ອຍເອງກໍມີຄືກັນເດ້.
ມີ ເປັນຫຍັງບໍ່ມີ ຫາກແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ສົນໃຈດອກ ບໍ່ແສນ.
ເຮົາ ຄັນເອື້ອຍບໍ່ສົນໃຈ
ຜ່ານໄປແລ້ວກໍ ເອົ້າ ເພິ່ນເວົ້າມາຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ເຮົາກໍຄິດເອົາ ກໍຄິດເປັນສະຕິເຕືອນໃຈແມ່ນລະວ່າ ເຮົາກໍຕ້ອງປ່ຽນ.
ແມ່ນ ກໍດີໄດ໋ເອື້ອຍ ທີ່ວ່າເພິ່ນຄອມເມັນມາ ຕິເຕືອນເຮົານັ້ນນີ້. ແມ່ນ. ຖ້າວ່າບໍ່ມີຜູ້ໃດຂຽນຫຍັງມາເລີຍ ກໍແຮ່ງກະເຕັກ
ແມ່ນແຫຼະ ເນາະ ເຮົາດີບໍ່ ຫຼືບໍ່ດີນັ້ນນະ ກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈຈັ່ງຊີ້ນະ.
ປັບໄປນຳເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃຜກໍບໍ່ມີ.
ແມ່ນ ມີຄູ່ເຂດ ມີຄູ່ເຂດ ແມ່ນ.
<laughs>
ແມ່ນ ບໍ່ຫຼາຍກໍໜ້ອຍ
ຈັ່ງຊີ້ ລາວກໍຊິມີເຮືອນມີຊານກັນ ລາວກໍມີຄືກັນ ພີ່ນ້ອງ ທຸກຄົນເນາະ ຕ້ອງຜ່ານມາເບິດທຸກຄົນ. ຄືຜ່ານການທຸກຄົນເວົ້າໃຫ້ເວົ້າໃສ່
ຄືມື້ນັ້ນຄືກັນເນາະ ກະເອື້ອຍກໍເກງໃຈຜູ້ໃຫຍ່ທີ່ເພິ່ນຊ່ອຍເຂົ້າມາເນາະ ບ່າວແສນ. ຄືເອື້ອຍເວົ້າວ່າ ມັນຊິຫຼັງບໍ່ໃຫຍ່ໂພດບໍ່ ບ່າວແສນ ກໍຍັງມີຄົນຄອມເມັນ ໂອ້ຍ ກໍມີ FC ຄອມເມັນເຂົ້າມາວ່າ
ໂອ້ຍ ໃຫ້ລາວຢູ່ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ ຄັນວ່າລາວບໍ່ຢາກໄດ້ຫຼັງໃຫຍ່ກໍ
ແລ້ວຄັນບໍ່ຢາກໄດ້ຫຼັງໃຫຍ່ແລ້ວບໍ່ຕ້ອງເຮັດດອກ ວ່າໃຫ້ລາວຢູ່ກະຕ໊ອບນັ້ນແຫຼະວ່າ ກໍຢ່າ ແມ່ນລະວ່າ. ໂດຍ.
ຖ້າວ່າເຮົາໄປຖືໂຕນີ້ນະ ມັນ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ອັນນີ້ຍັງຄຳເວົ້າສ່ຳນີ້ ຄຳເວົ້າໜັກກວ່ານີ້ກໍຍັງມີ ແຕ່ເອື້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ສົນໃຈດອກ ບ່າວແສນເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ສົນໃຈ ເພາະວ່າ ເຮົາກໍປ່ຽນແປງໄປແລ້ວກໍແລ້ວ.
ດີແລ້ວລະເນາະ ເຮົາກໍປັບປຸງປ່ຽນແປງໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນໃດທີ່ວ່າເພິ່ນ ອັນໃດທີ່ວ່າເພິ່ນເວົ້າຕຳໜິເຮົາມາກໍດີແລ້ວແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ ນັ້ນແຫຼະ ອັນເອື້ອຍມາຄິດວ່າ ບະ ຄືຊິເວົ້າໜັກແທ້ ຄິດໃນໃຈຢູ່ ເພິ່ນບໍ່ມາຫາ ບໍ່ມາ ຄັນມາຫາກໍຊິວ່າເພິ່ນຢູ່ເລັກນ້ອຍຫັ້ນນະ.
ເຮົາກໍເຕືອນກັນເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ໂດຍ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຢາກໃຫ້ມັນດີ ດີແລ້ວກໍດີໄປຕະຫຼອດໄປເດີເນາະ.
ແມ່ນ ກໍຈັ່ງວ່າແຫຼະ
ເພິ່ນຍ້ອງມາໂດຍຕະຫຼອດ FC ເພິ່ນກໍຍ້ອງມາໂດຍຕະຫຼອດ.
ຄືສາວຝົນນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າຍ້ອງລາວເອົາ ກໍມີຜູ້ຄອມເມັນມາກໍແບບບໍ່ດີກໍມີ ດີກໍຫຼາຍຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໃສ່ໃຈໄປແລ້ວກໍແລ້ວນະ. ນັ້ນແຫຼະ ອັນມີ ກໍຍັງວ່າມີຄົນຄອມເມັນ
ກໍຍັງວ່າໄປເມື່ອວານນີ້ຍັງແປກ ເອົ້າ ແລ້ວກໍແມ່ອຸດສາຄືບໍ່ຖືສາຄອມເມັນນະວ່າ ແລ້ວວ່າເພິ່ນ ແຕ່ເກົ່າຄືວ່າເພິ່ນບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຮູ້ບໍ່ແຕ່ເກົ່າ ຫຼືວ່າແນວໃດ ເພິ່ນກໍເຄີຍ
ຮູ້ຢູ່ ຫາກແຕ່ຄືເຄີຍຖາມເອື້ອຍແມ່ນບໍ່
ຖືກມື້ອັນເພິ່ນຢາກຮ້າຍບໍ່ເນາະ.
ຄື
ວ່າເຂົ້າໄປໂລດ ເພາະວ່າແສນເມື່ອວານນີ້ໄປນຳຫຼັງເດ້.
ໂດຍ.
ຖ່າຍຄລິບຢູ່ເຮືອນນ້ອງເຕ້ຍຫັ້ນເມື່ອວານນີ້ ແລ້ວບັດນີ້ທາງບ່າວຄຳກັບບ່າວຈິດນະເຂົ້າໄປກ່ອນ ຍ່າງເຂົ້າໄປໂລດ ໄດ້ຍິນເພິ່ນວ່າໂຊກັນວ່າ ບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍຄລິບເດີບາດນີ້. ເອົ້າ ຄືວ່າຈັ່ງຊັ້ນເນາະບາດນີ້ ແຕ່ວ່າ <laughs> ຄືວ່າບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍຄລິບບາດນີ້ວ່າ <laughs> ຕົກໃຈແລ້ວວ່າແສນກັນເນາະ ເປັນຫຍັງຕົວະ. ເຮົາກໍເນາະ ບໍ່ສະບາຍໃຈປານໃດເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍຊົດຊ່ອຍມາໂດຍຕະຫຼອດ ຈົນວ່າມີຄົບເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ແລ້ວວ່າມາໃຫ້ ບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍຄລິບຊີ້ນະ.
ຄືມື້ວານນີ້ກໍເນາະ ຄືອັນອຸດສາກໍບໍ່ຄວນເວົ້າໃສ່ບ່າວແສນຫັ້ນນະ. ເວົ້າອັນ ເຫັນບໍ່ FC ເພິ່ນກໍຍັງຄອມເມັນມາວ່າ ລືມອັນພະຄຸນຄົນທີ່ ລືມພະຄຸນຢູທູບທີ່ເພິ່ນຊ່ອຍເຫຼືອເຮົາມາຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ. ກໍແມ່ນຄືຄວາມເພິ່ນວ່າຢູ່ຫັ້ນນະ.
ຄືລາວນະ ຄືທາງແມ່ ຄວາມໝາຍຂອງແມ່ອຸດສານະ ໃຫ້ເຂົ້າໄປ ໃຫ້ເຂົ້າໄປຢ້ຽມໄປຢາ ໄປຫາຄືເກົ່າ ຄົນໜ້າຄົນຕາຄືເກົ່າ ແຕ່ວ່າ ໂດຍ ບໍ່ຢາກໃຫ້ຖ່າຍຄລິບຊີ້ນະ.
ຢ້ານມີຄົນເວົ້າ
ຢ້ານມີຄົນເວົ້າໃຫ້ອີກຊີ້ນະ ຄືຄວາມໝາຍຂອງລາວນະ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າໃຫ້ໄປຢ້ຽມໄປຢາມຄືເກົ່າ.
ແຕ່ວ່າ ແມ່ນ ຫຼາຍຄົນມຸມມອງມັນ ເຮົາເວົ້າອອກມາໄປຊັ້ນແລ້ວ ບັດນີ້ມັນຊິເຮັດໃຫ້ຫຼາຍຄົນບໍ່ອັນ ພ້ອມ ແລ້ວກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈທາງລາວຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ມາມື້ນັ້ນກະເພິ່ນກະຖາມ ສ່ຽວເປັນຈັ່ງໃດ ອັນເພິ່ນມາຖ່າຍແຕ່ລະເທື່ອ ຄອມເມັນໂຕກໍມີແຕ່ເພິ່ນຍ້ອງເບິດປະເທດ ກໍເວົ້າຢູ່ ກໍບໍ່ມີຫຍັງດອກ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າໃຫ້ຟັງວ່າບໍ່ດີຈັ່ງຊັ້ນຊີ້ນະ.
ຄືວ່າແລ້ວມັນກະ ມັນໂຕມັນດີກໍມີ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ອ່ານສູ່ຟັງເນາະ.
ເຮົາກໍເວົ້າແຕ່ຄວາມດີໃຫ້ຟັງລະພໍ ຈັ່ງຊີ້ນະ ບໍ່ຕ້ອງເວົ້າໄປຍາວຈັ່ງຊີ້ກັບຄົນຜູ້ນີ້ <laughs> ເຂົາກໍຈົນວ່າເພັນສອງອີກແລ້ວ.
<laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົບ ເປັນໄດ໋ຊະ ທາງອັນເນາະ ເຮົາກໍເວົ້າໄປທາງໃໝ່ເລີຍແຫຼະ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະເພິ່ນກໍຄືຊິເຂົ້າໃຈແຫຼະຕອນນີ້ນະ ເພິ່ນ ໂດຍ ທາງແມ່ເພິ່ນກໍວ່າຊັ້ນ ບອກອະທິບາຍເບິດແລ້ວເນາະ ໂດຍ ໃຫ້ເພິ່ນເຂົ້າໃຈເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງຫັ້ນແຫຼະ.
ນັ້ນແຫຼະ
ແຕ່ວ່າເລື່ອງການໄປຫາທາງແມ່ອຸດສາບັດນີ້ກະ ເຮົາກະຊິລົດຜ່ອນລົງເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກະຊິໄປຢູ່ ແຕ່ວ່າບາງເທື່ອ ໂດຍ ບາງທີກະຄືເວົ້າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖ້າມັນບໍ່ມີວຽກມີງານອີ່ຫຼີ ເຮົາກະຊິບໍ່ນຳສະເໜີອອກ ເພາະວ່າອັນມັນຄືເວົ້າແຫຼະນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈະແບບວ່າ ຢ້ານລາວບໍ່ສະບາຍໃຈຊີ້ນະ <laughs> ຖ້າໄປເຫັນອີກ ເອົ້າ ຊິບໍ່ສະບາຍໃຈອີກແລ້ວນະ. ກະຊິເວົ້າພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພັກໄປສັກພັກໜຶ່ງກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ກະມີແຕ່ມາຢ້ຽມມາຢາມທາງແມ່ທາງເອື້ອຍເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
<laughs> ນັ້ນແຫຼະ ເອື້ອຍມາຄິດວ່າ ເອົ້າ ຢາກຈົບ ອັນສົມມຸດວ່າເນາະ ເພິ່ນຊ່ອຍເຂົ້າມາ ຄື ຄືອັນ ສາວຝົນ
ກໍຍັງ ຍັງມີຢູ່ໃນວຽກກະ
ຄືສາວຝົນ ຄືອຸສາແບບຊີ້ນະ ຈົບກໍຢາກໃຫ້ຈົບແບບງາມ ແບບຄືສາວຝົນແບບຊີ້ນະ ເອື້ອຍນະ. ແມ່ນອີ່ຫຼີ ຄົນເອີຍ ຈົບກໍຢາກໃຫ້ຈົບແບບ ຄອມເມັນກໍຢ່າ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ສົນໃຈແລ້ວກໍແລ້ວໄປຫັ້ນນະ ເຮົາບໍ່ໂຕ້ຕອບໄປແລ້ວກໍແລ້ວ ຈັ່ງຊີ້ນະ.
ກະວຽກກໍໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວວ່າຊັ້ນ ເຄຍວຽກຢູ່ຫັ້ນໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວລະເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ຄິດວ່າທາງແມ່ອຸສາເພິ່ນຊິເວົ້າແບບນັ້ນບັດນະ ແຕ່ວ່າມັນໃກ້ຊິແລ້ວໄດ໋ ຍັງເຫຼືອແຕ່ເຮັດໝ່ອງແທ່ງນ້ຳເນາະ.
ໂດຍ ມື້ນີ້ເພິ່ນໄປເຮັດແລ້ວ.
ໄປເຮັດ ເອົາໄປເຮັດແຕ່ບ່ອນ ເຮັດແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ໄປເຮັດແລ້ວແລ້ວ. ໂດຍ ແລ້ວແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນບໍ່ຄິດວ່າບ່າວແສນຊິເຂົ້າມາຕອນເຊົ້າ ແຕ່ເກົ່າເຫັນເຂົ້າມາຕອນແລງ.
ແລ້ວທາງສະພໍ່ເພິ່ນຢູ່ຫັ້ນບໍ່ດຽວນີ້?
ເມືອແລ້ວ ເມືອຫຼັກ 10 ໄປພຸ້ນແລ້ວ. ໂດຍ ເມືອຫຼັກ 10 ແລ້ວ. ເພິ່ນວ່າ ເອົ້າ ໄປຍ່າແລ້ວ ບ່າວແສນລາວມາ ລາວຊິໄປເບິ່ງເອງ.
ໂອ້ ກໍຊິໄດ້ເຂົ້າໄປອີກຄືເກົ່າຊະນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເພິ່ນຕັດເສົາຕັດຫຍັງມາ
ບໍ່ ເຮົາຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນ ເບິ່ງຕົວນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າມັນຍັງມີວຽກຢູ່ຫັ້ນຢູ່ເດ້.
ໂດຍ.
ເຮັດແທ່ງນ້ຳແທ່ງຫຍັງຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ກະເຮົາກະຊິບອກ ແລ້ວກະເວົ້າໄປໃນທາງທີ່ມັນດີຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ ໂດຍ ບາດນີ້ເນາະ. <laughs> ໄປອັບເດດເບິ່ງ ເພາະວ່າແທ່ງນ້ຳເພິ່ນກະຍໍຂຶ້ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ. ໄດ້ຍິນແລ້ວວ່າມຸງອີ່ຫຍັງແລ້ວເບິດແລ້ວ.
ມຸງຮຽບຮ້ອຍເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ທາງຖ້າພໍ່ເພິ່ນມາຈັກໂມງຊະ?
ເພິ່ນມາແຕ່ຄືນນີ້ພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນນອນພີ້ແລ້ວເພິ່ນໄປເຮັດມື້ເຊົ້ານີ້ແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ.
ເຊົ້າຈົນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ໄວດີຊະເນາະ.
ເພິ່ນເມືອຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ເນາະ ເດ້ ກາຍກັບຝົນຢູ່ອັນບັນທາດນີ້.
ອໍ
ບາດມືເດ້ລູກ ມັນບາດມືເດ້ລູກ.
ແລ້ວໄວດີເນາະ ເພິ່ນເຮັດກະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວລະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຍັງເຫຼືອແຕ່ປ້າຍລົດເພິ່ນຫັ້ນ ບັດນີ້ຈັກຊິມາມື້ໃດແລ້ວ ກໍວ່າກໍຊິເອົາມາໃຫ້ເພິ່ນ. <laughs> ເໝືອນວ່າຮ້າຍຄຽດກັນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ ແບບວ່າ
ໂດຍ ກໍບໍ່ໄດ້ຮ້າຍໄດ້ຄຽດດອກ
ເນາະ ຜູ້ມັນຮ້ອນເຮົາກໍບໍ່ຢາກໄປນັ້ນອີກເທື່ອນະ.
ໂດຍ.
ຢ້ານລາວບໍ່ສະບາຍໃຈ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ.
ແມ່ນ.
<laughs> ຄືວ່າເຮົາເອງວ່າເພິ່ນຂຽນມາໃດກໍບໍ່ໄດ້ຫຍັງໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາຮັບໄດ້ຕະຫຼອດນະ ແບບວ່າຜູ້ໃດທາງ FC ເພິ່ນຊິຂຽນຫຍັງມາກໍບໍ່ໄດ້ວ່າໄດ໋.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນຈະຂຽນແບບໃດກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນ.
ແມ່ນ.
ຄັນວ່າແນວໃດທີ່ເຮົາປ່ຽນບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີກໍຈັ່ງວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ເອົ້າ ກໍຕ້ອງປ່ຽນໄດ້ແຫຼະຄົນເອີຍ ເພາະວ່າ
ສົມມຸດວ່າເພິ່ນໃຫ້ເຮັດອັນນັ້ນອັນນີ້ ແນວທີ່ວ່າເຮົາເຮັດບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີ.
ແມ່ນ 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 ບໍ່ມີດອກທີ່ເຮົາເຮັດບໍ່ໄດ້ນະ <laughs> ບໍ່ມີທີ່ເຮົາເຮັດບໍ່ໄດ້ ເຫັນເພິ່ນເວົ້າມາເຮົາເຮັດໄດ້ຢູ່ຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ.
ບັດເລື່ອງຫ້ອງນ້ຳໄດ້ໃສເອື້ອຍ?
ຫ້ອງນ້ຳນີ້ເສົາບໍ່ທັນແຫ້ງ ປະມານວັນສຸກວັນເສົາພຸ້ນແຫຼະ ປະມານວັນສຸກວັນເສົາເພິ່ນວ່າ ແມ່ບຸນວ່າຈັ່ງຊິເອົາເຂົ້າມາ.
ວັນສຸກວັນເສົາ. ໂດຍ. ຈະວ່າຮ້ານດຽວກັນຊັ້ນບໍ່ຈັກເນາະ.
ຢ້ານແມ່ນຢູ່ <laughs> ຢ້ານແມ່ນກໍບໍ່ຈັກ.
ວັນສຸກວັນເສົາ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ກໍເພິ່ນນັດມື້ວັນສຸກເສົາຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເສົາເຮືອນນະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າກໍເພິ່ນເອົາເສົາຫຍັງມາ ກໍທາງສະບຸນເພິ່ນເຮັດຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນແລ້ວ ອີ່ຫຍັງພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັ່ງເພິ່ນຊິເລີ່ມສ້າງຫຍັງມາກ່ອນ?
ເພິ່ນສັ່ງເສົາ ເພິ່ນວ່າເສົາກັບທໍ່.
ແຮ່ຊາຍເນາະ.
ໂດຍ. ເສົາມາສາກ່ອນ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຈັ່ງຊິເອົາມາໝົດ.
ໂດຍ ໂດຍ. ທາງງຽບເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ແຕ່ວ່ານີ້ກໍມີຫຼາຍຄົນເຂົ້າມາຫາຢູ່ເນາະ.
ມີໃຜ ບ່າວຍາວ ວານນີ້ບ່າວບຸນ ແລ້ວກໍແມ່ບຸນຫັ້ນ.
ເພິ່ນມາຍິນດີນຳເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນມາຍິນດີນຳ.
ເອົາ ຄືເລື່ອງເຮືອນເລື່ອງຊານກະຄືເວົ້າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີແຕ່ງົບຊົງງົບເສົາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າທ່ານໃດທີ່ວ່າຢາກສົມທົບ ຫຼືວ່າເຮັດເຮືອນເຮັດຊານກະຍິນດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄ່າເສົາບັດນີ້ ຄ່າຍົກອີກໄດ້ບັດນີ້ເນາະ. ແມ່ນ. ມັນໄດ້ຢ່າງໃດແນວ <laughs> ເພື່ອຊິເປັນເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແມ່ນ. ມັນກະໃຊ້ງົບຫຼາຍເດ້. ເຄື່ອງວັດຖຸເຮົາກະຕ່າງຫາກ. ແມ່ນ. ບັດນີ້ຄ່າຊ່າງກະຕ່າງຫາກຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ເບິດຫຼາຍເຕີບຢູ່ເດ້ ເພື່ອຊິແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ສົມທົບກັນເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ເລັກຜູ້ນ້ອຍ. ຫຼາຍກໍຄືໜ້ອຍແຫຼະ ຄຳວ່າຫຼາຍຄົນເນາະ. ແມ່ນ. ຊ່ອຍກັນ. <laughs> ໂອ້ຍ ຈົ່ມສັງເດ້ ຮະ ແຊບບໍ່ກິນຂະໜົມ?
ຈົ່ມອີສັງວະ ອີຕານີ້ ມີແຕ່ຍຸງບໍ່ ຫຼືມົດກັດນີ້.
ກາງເວັນນະ ກັດກາງເວັນ.
ເພິ່ນຍັງກິນນົມນັ້ນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ກິນນົມແມ່.
ກິນນົມແມ່.
ກິນນົມເສີມນຳ ດຽວນີ້ບໍ່ໃຫ້ກິນນົມເສີມ ໃຫ້ກິນນົມແມ່. ກໍຢາກໃຫ້ກິນນຳຢູ່ ດຽວນີ້ຫາກບໍ່ກິນ.
ໂອ້ ບໍ່ກິນ.
ເຄີຍກິນນົມແມ່.
ຈັກປີພຸ້ນເພິ່ນອອກນົມແຕ່ເກົ່າເນາະ ຕາມແຕ່ເກົ່າຫັ້ນນະ.
ຄັນຜູ້ບໍ່ຍາກກໍຄືທ້າວອັນນັ້ນ ຜູ້ນ້ອຍຫັ້ນກໍ 2 ປີປາຍ ອອກແລ້ວ ບາງຄົນກໍ 2 ປີກໍມີກິນນົມແມ່ນະ. ປີປາຍ ແທ້ໆກໍປີປາຍແຫຼະ.
ປີປາຍກໍເລີ່ມອອກ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ຮອດປີກໍໃຫ້ຢານົມແມ່ ໃຫ້ກິນນົມເສີມ.
ຍັງຄຸຍຢູ່ເນາະ ໄອ້ຕະປຶດຢູ່. <laughs> ພີ່ນ້ອງ ວ່າຊັ້ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ມາຢ້ຽມທາງເອື້ອຍຫຼ້າເພິ່ນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ເລື່ອງຊຸມເລື່ອງເສົາກໍຄືເວົ້າແຫຼະ ຖ້າເພິ່ນໂທມາບອກເນາະ ແຈ້ງມາບອກ ໂດຍ ເຮົາກໍຈັ່ງຊິມາເບິ່ງນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປມາຢ້ຽມມາຖາມໄຖ່ກັບທາງສະພໍ່ເພິ່ນກໍໄປເຮັດແລ້ວແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ອັນຊັ້ນບອກຊັ້ນວາງ ໂດຍ ແທ່ງນອກແທ່ງນ້ຳຂອງທາງແມ່ອຸສາກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs>
<laughs> ตอนแลงพู้นแหละ บ่าวแสนเอ้ย สิโทรให้เพิ่นมา
โดย ตอนแลงเนาะ โอเค
โดย ของเพิ่นเมือวิดหลังกับเจ้าหว่างหนึ่งหั้น
เพราะว่าบ่แสนสิเข้าไปพุ้นอีกอยู่นะ สิเข้าไปวัดก่อนพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วบุนี่ บ่ได้เข้าไปแต่โดนใด เข้าไปวัดไปหยังก่อนพี่น้อง แล้วก็จั่งสิกลับออกมาใหม่เด้อ โดย โดย ไปซะเด้อ เด้อ ทางบ่แสน เนาะ
โดย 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 ขอบใจบ่าวแสนหลายๆ เด้อ โดย อยู่ดีมีแฮง เดินทางปลอดภัย โดย
สู้ๆ เนาะ ทางเอื้อยเพิ่นกะ <laughs> อดเอา อดเอาเนาะ จักหน่อยก็ได้อยู่เฮือนงามเนาะ
โดย
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ย โธ่ ไปปะเด้อ ไปปะเด้อ
โดย สบายดีเด้อ
สบายดี
ปะเด้อ
จะมาหัวแต่ข่อย
พี่น้องเอ้ยเนาะ หม่องนอกหม่องนั่งเพิ่นก็หลายเด้พี่น้องเอ้ย น้ำกอกน้ำกอกเพิ่น ใกล้สิเบิดแล้วเตาเพิ่นก็เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ กลับปะได้เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน แวะเข้ามาเยี่ยมเนาะ เอื้อยหล้าเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อเพิ่นมาส่งเสา ทางบ่าวแสนก็จั่งสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันใหม่เนาะ มื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายาม ซื้อแนวอยู่แนวกินมาต้อนทางเอื้อยหล้าเพิ่นเนาะ เรื่องห้องน้ำห้องน้ำเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ เพิ่นยังถ่าเสาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิค่อยเฮ็ดไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่คือกัน ที่ว่าเพิ่นช่วยๆ เข้ามาเฮือนซานของทางเอื้อยหล้าจนเนาะ ทางห้องน้ำห้องใน ทางเสาเฮือนเสาซานหั้นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ เอา เดี๋ยวบ่าวแสนไปกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ขนมอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หิวข้าวแล้วบัดนี้ เดี๋ยวออกไปกินข้าวแล้วก็จั่งสิกลับเข้าไปภายในวัดต่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขอลาแล้ว สบายดีพี่น้องเอ้ย